สวัสดีจ้า
ค่ะ
วันนี้อยู่กับกัน
เจี๊ยบค่ะ
อ่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่สุโขทัย เราจะไปทำอะไรกันเอ่ย
ลอยกระทงแต่ไม่หลงทางนะคะ
ฮะ ลอยกระทงไม่หลงทาง ก็วันนี้เราเลือกเดินทางด้วยการไปรถไฟ เป็นการ backpack ของพวกเราครั้งแรก จะเป็นไงเอาใจช่วยพวกเราด้วยเนาะ ถึงพิษณุโลกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะดูหนัง
หัวฟูหมดเลย
สดใสค่ะวันนี้แดดออก
<laughs>
ตื่นมา
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กไปขึ้นรถทัวร์ แล้วเราก็จะไปสุโขทัยกัน
ใช่เหรอคะ
คันนู้น
เท่าไหร่คะไปบอก
อยู่บนตุ๊กตุ๊ก
ใช่แล้วค่ะ
รถน่ารักมากเลย
สวัสดีแก๊ปค่ะ
เฮ้ในที่สุดเราก็มาถึงสุโขทัยแล้วด้วยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เป็นหนึ่งวันที่ยาวนานมาก วันนี้เราเดินทางด้วยอะไรบ้างจ้า
ค่ะเราก็เริ่มต้นขึ้นรถไฟที่ลพบุรีนะคะ
อ่าเป็นรถไฟจากลพบุรีพิษณุโลกนะคะ ก็ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็มาลงที่พิษณุโลกเราก็ต่อรถ
ด้วยรถ
ตุ๊กตุ๊ก
อ๋อใช่ค่ะ
หกสิบบาท หกสิบ บาทก็ตกคนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ ต่อรถทัวร์มา หกสิบเจ็ด บาทมาถึงหน้าที่พักเลย วันนี้เราพักที่ เอส พี Resort ที่อำเภอสวรรคโลกนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวคืนนี้เรา
เราไปหาข้าวกินก่อน
ใช่เราต้องไปเยือนถิ่นสวรรคโลกซะหน่อย เดี๋ยวเราขอ
ไปเล่าเรื่อง
ไปอาบน้ำก่อน
ไป
<laughs> เคค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวเย็นกันนะคะ
อยู่ที่ร้านข้าวสวรรคโลกจ้า
ค่ะหลังจากที่เดินทางกันตอนเช้ามาจนถึงประมาณกี่ชั่วโมงนะคะ
ก็ รวมแปดเก้าชั่วโมงเลย
โอ้ แล้วเราก็จะได้มากินของอร่อยๆที่เขาแนะนำมาว่าอร่อยทุกอย่างดนตรีก็ดีด้วยนะคะ
อ่าเราไปดูบรรยากาศร้านกันเลย
ทดสอบเช็คเช็ค สวัสดีเช็ค ทดสอบ
ก็วันนี้เราเดินทางกันมาทั้งวันแล้วก็ เหนื่อยมากๆแล้วด้วย วันนี้ก็ต้องขอตัว ไปนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เราจะไปตะลุยกันที่ไหน ก็ฝากติดตามในกันเจี๊ยบตะลุยคุ้ยเขี่ยด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องไปนอนแล้วฝันดีครับ Good night.